คลิปนี้ดูด่วนๆเลยนะครับนี่สวัสดีครับสวัสดีต้องซุยกับพี่กุ๋ยด้วยนะครับจากสตูดิโอแล้วก็สวัสดีแฟนๆเจลีกทุกคนนะครับผมตอนนี้ผมมาอยู่นี่ครับคุ้นเคยเลยหน้าสนาม BG Stadium นะครับผมอยู่หน้าสนาม BG เพราะว่าวันนี้มีการแข่งขันนี่เลยครับไทยประกันชีวิต JLEAGUEAsiaChallenge Thailand 2023/24 นะครับ Power by Meiji Yasuda นะครับผมเกมนี้เป็นเกมคู่ที่ 2 แล้วนะครับผมของทัวร์นาเมนต์นี้นะฮะนั่นคือการที่ BG ปทุมยูไนเต็ดจะพบกับเซเรโซโอซาก้าครับเพราะฉะนั้นผมฝากทุกคนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาบรรยากาศหน้าสนามวันนี้บอกเลยว่ามีความแบบกลิ่นอายญี่ปุ่นญี่ปุ่นใครไม่ได้มาดูทาง Siamsport ครับเดี๋ยวผมจะเอาบรรยากาศทั้งหมดนี้ไปฝากทุกคนนะครับไปลุยกันเลยครับ
วิธีการฝึกมันง่ายๆครับ ก็คือเราปล่อยบอลตกก่อนทีนึง step ที่สองคือเราก้าวขาไปข้างหน้า ปึ๊บ step ที่สามก้าวขาตามนี่ ง่ายๆฮะเดี๋ยวให้พี่เต้ลองดู
ได้ เดี๋ยวนะ ฮึบ ฮึบ ฮึบ
ปล่อย
ฮึบ
ปึ๊บ
ฮึบไปแล้ว <laughs> ซื้อจริงจังซะแล้วนี่ครับโอ้โหนี่เสื้อ เป็นเสื้อพิเศษนะครับที่มาใน ทัวร์นาเมนต์นี้นี่ได้เห็นมี Amazing Thailand ด้วยนะเสื้อเกรดแฟนบอลของเซเรโซโอซาก้านะครับผม ก่อนที่เราจะไปดูฟุตบอลนะครับผมกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญมากแล้วตอนนี้ผมอยู่กับ Rabbit Girl เย้ ฝากอะไรถึงทั้งบ้านใครยังไม่ได้มาพลาดแค่ไหน
ก็จะบอกว่าถ้าเกิดว่าวันนี้ใครยังไม่มานะคะ บอกเลยพลาดมาก อยากให้รีบมานะคะ แล้วก็ถ้ามาวันนี้ไม่ทันก็โอกาสหน้าก็ได้ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นผมทิ้งท้ายบรรยากาศหน้าสนามตรงนี้นะครับพร้อมกำลังใจจาก Rabbit Girl แล้วก็ไปดูเกมกันหน่อยนะฮะวันนี้เซเรโซโอซาก้ากับ บีจีปทุมยูไนเต็ด